สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้อากาศดีสาวลั่นพาเลาะเด้อค่ะเด้อ ชมค่ะชมต้นไม้กันวันนี้อากาศดีวันหยุดค่ะ สาวลั่นขอโทษขออภัยเด้อ มื้ออื่นสาวลั่นสิตาม ไอ้ไอ้ตอบคอมเมนต์จังใดซะเนี่ยอย่าว่าสาวลั่นเด้อค่ะเด้อ ให้มีความสุขในวันหยุดนะคะพี่น้องจ้าขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดนะคะ สงกรานต์ขอให้เที่ยวให้สนุกทุกๆคนนะคะ ต้นไม้เขียวตลอดทางเลยค่ะพี่น้องงามคักค่ะ สาวลั่นซอบซอบเลยค่ะธรรมชาติอยู่นี่ แบบเรียวธรรมชาติเลยค่ะพี่น้องค่ะ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อค่ะลงคลิปกินข้าวบ่ได้ลงหลายเด้อค่ะวันหยุด สาวลั่นสิวันหยุดจะได้ออกเลาะแบบนี้ล่ะค่ะงามบ่คะ สวนบ้านเพิ่น สาวลั่นนั่งรถนั่งรถกิน อืมกินลมจ้ะ เมื่อวานเราพังตัวค่ะเมื่อวานรถสาวลั่นพังได้มาหับเอามื้อนี้จ้ะ จ้าพี่น้องจ้าเบิ่งทุ่งจ้า <laughs> สาวลั่นพาเลาะค่ะมาหาเบี้ยอีตู้ไปปลูกจ้า งามหลายพี่น้องเอ้ยเห็นบ่พี่น้องจ้า นั่งรถเบิ่งต้นไม้ต้นไหลไปเนาะค่ะเนาะแถวนี้เพิ่นสิเฮ็ดเป็นฟาร์มปลูกหญ้าปลูกหยังให้งัวนะคะ สิเลี้ยงงัวเลี้ยง งัวเลี้ยง อีกจักหน่อยเพิ่นก็สิมาไถคันแม่นเพิ่นปลูกข้าวโพดจั่งซี้นะคะ ยังบ่ทันฮอดเวลาเพิ่น เอาดีให้พี่น้องเอ้ยเหมือนกันสาวลั่นบ่เซลฟี่กล้องสาวลั่นมืดจ้า ไอ้ต้องเซลฟี่เอาถึงจะได้เห็นบรรยากาศ เขียวๆท้องทุ่งท้องทุ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นตัดหญ้า ตัดหญ้าค่ะ ตัดหญ้าสิไปให้งัว กองกองเป็นแถวเป็นแถวไปจั่งซั้นน่ะค่ะ เห็นบ่คะ กินรถเออขี่รถชมวิว กินลมพักผ่อนแหน่เนาะพี่น้องเนาะพักผ่อนสมองแหน่เนาะค่ะพักผ่อน วันหยุดเนาะค่ะเนาะ พักผ่อนแหน่พักผ่อนบ้างอะไรบ้างเนาะพี่น้องเนาะ ก็แวบเข้าเมือง ผ่านทางผ่านเข้าเมืองค่ะนี่ แวบเข้าเมืองน้อยหนึ่งจ้ะพี่น้องค่ะ รถบัสเพื่อบาทเพิ่น <laughs> แวบเข้าเมืองน้อยหนึ่ง ไปตามล่าหาเบี้ยอีตู้ค่ะว่าเขาสิพ้อบ่ ต้นเบี้ยแมงลักน่ะค่ะ พาขี่รถเลาะ ค่ะแดดพี่น้องเอ้ยแดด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  เย็นหลายค่ะพี่น้องเย็นขับรถ จั่งใดก็อย่าลืมอย่าฟ้าวลืมสาวลั่นเด้อค่ะเด้อ พาเลาะค่ะ <laughs> อยู่ในดงในป่าเนาะค่ะเนาะ สอดป่าอีกแล้วพี่น้อง เข้าเมืองนิดเดียว เข้าเมืองทะลุป่าอีกแล้วพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ สาวรันพามาเบิ่งต้นไม้ค่ะพี่น้อง มาหาหน่อไม้ไปดอกไม้ไปปลูกค่ะ งามบ่คะ เบี้ยบักพริกค่ะพี่น้อง เบี้ยบักพริก งาม เขือเทศค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เบี้ยอีตู้ค่ะ เบี้ยอีตู้ เบี้ยอีตู้ค่ะ สาวรันพามาหาเบี้ยอีตู้ไปปลูกค่ะ พี่พี่น้องเอ้ยอ่อนๆจังใดสาวรันขอ จังใดสาวรันขอ จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สาวรันขอตัวช้อปปิ้งก่อนเด้อค่ะเด้อ ได้อีตู้แล้วค่ะ แมงลักค่ะ แมงลัก